เดี๋ยวเราจะเดินจากชายทะเลนะคะ ไปที่บ้าน เอ ห้า กันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอา อันนี้เราเข้าหลังบ้านบ้าง เดี๋ยวเราก็วนไปหน้าบ้าน เมื่อกี้เรารีวิวบ้านหลัง บี สิบเจ็ด ไปนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โซนแกลงค่ะ จังหวัดระยองนะคะ ในบ้านโอเชียนค่ะ เมื่อกี้เรารีวิวหลังนี้ไป เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่หลังข้างๆนะคะ เอ ห้า ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านอยู่เย็นเป็นสุข เอ ห้า นะคะ หลังใหญ่มากนะ แล้วก็เดินไปอีกนิดเดียวเองก็ถึงทะเลแล้วนะคะ ประมาณไม่กี่ก้าว ถัดไปบ้านหนึ่งหลังสองหลังสามหลังเดินผ่านไปนะคะ เดี๋ยวใส่ไว้ท้ายคลิปนะคะ ที่เดินไป จอดรถได้สองคันเลยในนี้นะคะ กว้างมาก จอดข้างหน้าก็ได้นะคะ อยู่ที่มาทางโซนแกลงแหลมแม่พิมพ์นะคะ เลาะทะเลมาเลยค่ะ จังหวัดระยองนะคะ อยู่ นี่กว้างมากค่ะ อยู่ได้ถึง ยี่สิบ ท่านเลยนะคะ ประมาณ หมื่นสองพัน นะคะ บวกลบเอาอีกทีนึง ก็แล้วแต่ช่วงเทศกาลวันหยุดยังไงก็รีบจองค่ะ อุ้ยครัวใหญ่มาก ทำไมเราเข้าครัวก่อนเราหิวข้าว ให้ดูครัวก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ ครบเลยค่ะ ไปซื้ออาหารทะเลสดๆ หรือให้ทางรีสอร์ทแนะนำหรือจัดหาให้ได้นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยปูเปอร์มันนึ่งนะคะ แล้วก็มีเตาปิ้งย่างให้ มีทุกอย่างเลยค่ะ แก้วน้ำจานคือเตรียมครัวไว้ให้เลยนะคะ อุปกรณ์ทำครัวทุกอย่างค่ะ ตู้เย็นนะคะ ไมโครเวฟนะคะ จานชามช้อน โอ้มีทุกสิ่งอย่างค่ะ กระติกน้ำร้อนนะคะ ตู้กับข้าว โอ้ย จานช้อน เพียบครบค่ะ แถวนี้มีแบบว่าอาหารทะเลกุ้งหอยปูปลาหมึกสดๆจากชาวประมงนะคะ ขึ้นมาค่ะ ประมงเรือเล็กก็มีนะคะ แล้วก็ตลาดนัดแถวนี้ไฮไลท์มากตลาดนัดแถวนี้นะคะ ของดีของสดเยอะมากค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ซื้อมาทำเองปิ้งย่างได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ กว้างมาก ไว้จัดกิจกรรมปาร์ตี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เบอร์โทรเลยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราใส่รายละเอียดเบอร์โทรมีราวตากผ้ามีอะไรข้างๆให้ด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีที่อาบน้ำข้างๆให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเดินไปดูข้างๆก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรา จะวนออกไปนะคะ นี่ด้านหลังค่ะ ให้ดูข้างนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในบ้านค่ะ นี่นะคะ กว้างมากหลังนี้ แล้วก็นู่นค่ะทะเลเห็นฟ้าๆริมๆนู่นโกโปรเราซูมไม่ได้ นู่นค่ะ อีกนิดเดียวก็ถึงทะเลแล้ว ได้ยินเสียงไหม หลังต้นไม้พุ่มทางนั้นก็จะเป็นทะเลนะคะ ไปค่ะเรา วนวนวนเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในนะคะ เหมาะแก่การมาแบบว่า หลายๆท่านมากค่ะ คุ้มมากแชร์แชร์กัน นี่ค่ะ แล้วก็มี ราวตากผ้าให้นะคะ กว้างมากค่ะหลังนี้ นี่ค่ะ สองชั้นนะคะ ไปดูด้านในค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบ ไปค่ะ ดูด้านในกัน นี่ด้านในนะคะ เมื่อกี้เราเข้าครัวไปแล้วค่ะ ด้านขวานะคะ นี่ค่ะ ก็จะตกแต่งแบบไม้ๆนะคะ โทนอบอุ่นอบอุ่น นี่ค่ะ มาเที่ยวชายทะเลนะคะ บรรยากาศ เหมือนรำลึกความหลังครั้งเก่า นะคะ นี่ค่ะ จัดที่นั่งไว้มากมายหลายที่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ประตูออกไปด้านนอกด้านครัวได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆอีกทีนะคะ ชั้นล่างในส่วนกลางของ ชั้นล่างนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี่ค่ะ ก็เปิดไป ข้างหลังได้อีกนะคะ ก็จะมีกฎกติกาข้อปฏิบัติ มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ด้วยนะคะ ท่านใดอยากมาว่ายน้ำค่ะ ก็เตรียมชุดว่ายน้ำมาด้วยนะคะ เล่นทะเลเล่นน้ำได้หมด เดี๋ยวพาดูห้องด้านล่างก่อน นี่ค่ะ นี่ มีเตียงให้สามเตียงนะคะ เราคาดเดาว่าในนี้น่าจะนี่ค่ะ เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ ดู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 มีอะไรให้มั่ง แอบเปิดเปิดของเขาหมด นี่นะคะ นี่ ชั้นล่างค่ะ ห้องนี้ก็จะมองเห็นวิวด้านนอกแบบกว้างๆนะคะ เห็นโซนปาร์ตี้นะคะ ปาร์ตี้เสร็จก็วิ่งเข้าห้องได้เลยนอนคอ แล้วก็ไปอาบน้ำค่ะ อย่าลืมอาบน้ำก่อนนอน นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ อืม ไฟก่อนไฟ อ่า นี่ค่ะ ห้องน้ำกว้างๆมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ห้องน้ำสะอาดนะ โอเคเลย นี่นะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำตรงนี้อีกหนึ่งห้องนะคะ นี่ค่ะ ห้องน้ำตรงนี้มันจะทะลุไปในห้องนอนอีกห้องหนึ่งได้นะคะ ก็คือว่ามีเป็นห้องน้ำของส่วนกลางตรงนี้นะคะ แล้วห้องเมื่อกี้เป็นห้องน้ำของในห้องนอนเมื่อกี้นี้นะคะ มีกระจกใหญ่มาก สามารถทะลุข้ามกระจกไปอีกภพได้ <laughs> นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์ที่นอนเสริมนะคะ หมอนที่นอนผ้าห่มให้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีหนึ่งเตียงนะคะ ถ้าเข้าห้องน้ำฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็จะล็อกนะ ก็คือตรงนี้ทะลุไปห้องน้ำเมื่อกี้ได้นะคะ อันนี้ก็จะได้วิวหน้าบ้านค่ะ วิวหน้าบ้าน หน้าต่างกว้างๆเหมือนกันนะคะ ไปดูข้างบนกัน นี่ค่ะ ข้างล่างก็สองห้องนอน ซึ่งนอนได้หลายคนมากนะคะ หรือว่าจะนอนตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ไม่คิดอะไรมาก นอนตรงนี้เลย ไปข้างบนกัน บันไดไม้นะคะ กรุณาอย่าวิ่งนะคะ ตรงนี้เป็นบ้านที่อยู่ในโซน อ่า มาทางระยองใช่ไหมคะ แล้วหาดมาโซนอำเภอทางแกลงอะค่ะ อยู่ก่อนถึงแหลมแม่พิมพ์นะคะ มาห้องนี้ก่อนนะคะ มันอยู่ในโครงการของโอเชียนนะคะ โอเชียนไซเพส ก็ลอง search ดูนะคะ เดี๋ยวเราให้ข้อมูลไว้ในรายละเอียดของคลิปอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำด้านในเหมือนกันนะคะ นี่ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ เหมือนกัน ห้องน้ำกว้างๆสะอาดๆนะคะ อยู่เย็นสบาย แอร์เย็นฉ่ำทุกห้องนะคะ กลางวันอาจจะร้อนนะคะ ก็เปิดแอร์เย็นๆนอนในห้องนะคะ นั่งคุยกันเล่นสังสรรค์ปาร์ตี้ ตกเย็นก็เล่นน้ำทะเล ตื่นเช้ามาก็เล่นต่อ <laughs> นะคะ เมื่อกี้นะคะ หนึ่งห้องแล้วนะคะ ขึ้นมาหนึ่งห้อง แล้วก็มีอีก นี่ค่ะ สองห้อง สามห้อง ข้างบนก็จะมีอีกสามห้องนอนนะคะ มาแล้วก็นี่ ห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ นี่ ห้องน้ำเยอะมาก นี่ค่ะ ห้องนอนก็เยอะ ห้องน้ำก็เยอะ ที่นอนก็เยอะ ที่ก็เยอะ ที่ทำกิจกรรมก็เยอะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีระเบียงนะคะ เดินไปถึงกันได้นะคะ ชมวิวนะคะ นี่ค่ะ ไปดูอีกห้องนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมี โอ้ ห้องนี้หลายเตียงเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาบอกรองรับได้ถึง ยี่สิบ ท่านเลยนะคะ แล้วก็มีระเบียงสามารถเดินไปหากันได้ ออกมานั่งเล่นชิลๆริมระเบียงชั้นบนก็ได้นะคะ กลางคืนลมเย็นๆ นี่ค่ะ โห กว้างมากนะคะ ห้องนี้ คือแบบเราจะรู้สึกปลอดโปร่งสบายนะคะ ไม่อึดอัด อยู่กับวิวกว้างๆ ในวันพักผ่อนนะคะ ห้องพักก็กว้างๆ บ้านกว้างๆนะคะ อยากทำอะไรก็สามารถทำได้เหมือนอยู่ที่บ้านเลยนะคะ มีอุปกรณ์ทำครัวให้เรียบร้อยเลยนะคะ อยากได้คำแนะนำก็ถามทางเจ้าของได้เลย อันนี้เรามารีวิวแนะนำให้นะคะ เดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรของทางที่พักไว้ให้นะคะ เดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรพี่แม็คไว้ให้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ภาพชายทะเลไว้ท้ายคลิปให้นะคะ นิดเดียวเองก็ถึงแล้วนะคะ ถึงทะเลแล้ว เดินไปจากหลังบ้านนิดเดียวเองค่ะ ถ้าวิ่งไปปรูดเดียว นี่ค่ะ ออกไปทางข้างหลังได้เลยนะคะ ผ่านบ้านประมาณสามหลังก็ถึงทะเล สองสามหลังนะคะ ใกล้มากค่ะ โอเค ไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูที่พักดีๆ แนะนำที่พักดีๆนะคะ ในระยอง หรือว่าถ้ามีโอกาสได้ไปจังหวัดอื่นก็จะมาใส่ไว้ในคลิปให้อีกทีนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ จากบ้าน บี สิบเจ็ด อยู่ แล้วก็ติดกับ เอ ห้า นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปทะเลค่ะ ถึงแล้วนะคะ นิดเดียว นี่ค่ะ ก็จะถึงแล้ว เห็นไหม เดินมานิดเดียวก็เจอทะเลแล้วค่ะ พาดูบรรยากาศนะคะ เออ เสียงคลื่นกระทบหาดทราย นี่ค่ะ ว้าว เหมือนมาอีกโลกหนึ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวพาไปใกล้ๆค่ะ วันนี้คลื่นแรงนะคะ เพราะว่ามีฝนตกนะคะ มานั่งชมวิวกินวิวได้นะคะ นี่บรรยากาศ ชายทะเลนะคะ ตรงนู้นก็คือออกไปแหลมแม่พิมพ์ได้นะคะซ้ายมือ ขวามือก็จะเป็นไปหาดสวนสนบ้านเพได้นะคะ มีบรรยากาศรอบๆค่ะ